ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เบิ่งแผ่นเก่าไปก่อนนะจ๊ะเด้อแอดมินขอเวลา8 นาทีนะคะแอดมินหน่อย ขอเวลา8 นาทีเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วมาพบมาพ้อ ทางช่องแอดมินหนูน้อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ ต่อไปนี้แอดมินหนูน้อยขอเวลา8 นาทีเด้อจ้าเด้อแต่ละคลิปเนาะจ้าเนาะ แต่ละคลิปแอดมินหนูน้อยขอเวลา8 นาทีเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าถ้าท่านใด บ่อยากฟังแอดมินหนูน้อยเว้าก็รีบไปได้เลยเด้อจ้าเด้อรีบไปเบิ่งตัวเลข ท้ายคลิปได้เลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่ง สบู่ครีมปลาแห้งนะคะ โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ปลาหมึกหมดแล้วเด้อท่านผู้ชมจะเหลือแค่ ปลาช่อนทะเลเด้อจ้าเด้อปลาช่อนทะเลและ ปลาหวานนะคะ ปลาช่อนทะเลและปลาหวานเด้อจ้าเด้อ แพ็คละ25 บาทนะคะ ขอเขียนจะเข้าก่อนเด้อจ้าเด้อเพราะว่าแอดมินบ่รู้ว่าจะเว้าอีหยังเนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็ขอเวลา8 นาทีเด้อจ้าเด้อ สำหรับสบู่ก็จะมีสูตร มะละกอมะเขือเทศนะคะน้ำนมขาวเด้อจ้าเด้อน้ำนมขาวจะเหลือแค่5 ก้อนเด้อท่านผู้ชมนอกนั้นจะเป็น มะละกอและมะเขือเทศนะคะ สำหรับ สบู่แพ็คละ190 บาทครีมชุดละ150 บาทปลาแห้งแพ็คละ25 บาทปลาหมึกหมดแล้วนะคะ สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมทางช่องแอดมินหนูน้อย ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำแม่เด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดทุกคลิปที่แอดมินหนูน้อยลงให้ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเด้อจ้าเด้อจะมีสีน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะอยู่ขวามือจิ้มลงไปเด้อจ้าเด้อจิ้มลงไป แล้วก็ ไปจิ้มอีกเที่ยนึงเนาะจ้ะเนาะ จิ้มว่า ทั้งหมดเด้อจ้าเด้อ ก็จะเห็นทุกคลิป ที่แอดมินหนูน้อยลงให้จะบ่พลาดจักคลิปเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางก็จะมี ฮานอยนะคะฮานอยหลักๆลงให้ทุกวัน แล้วก็จะมีลาวแล้วก็มีรัฐบาลไทยด้วยนะคะ อันนี้สำหรับผลเมื่อวานเด้อจ้าเด้อท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฮานอยเมื่อวานนี้ปังเด้อจ้าเด้อ เข่าทั้งในตาราง ทั้ง6ชุดเด่นเด้อจ้าเด้อเด่นรองก็มาครบเนาะจ้าเนาะสำหรับแนวทางมีมือเข่ามือหลุดเป็นธรรมดาเด้อจ้าเด้อ ส่วนมากก็จะเข้า เนาะจ้าเนาะส่วนมากเลขวิ่ง เด่นรองเฮานี่จะเข้าเด้อจ้าเด้อแล้วก็เลขในตารางเนาะจ้าเนาะ สำหรับ6ชุดเด่นนี่ก็ มือแม่นมือบ่แม่นเด้อจ้าเด้อท่านใดที่จับเก่งจับเป็นจับแม่น ให้จับเลขในตารางได้เลยเนาะจ้ะเนาะ เลขในตาราง3รอบนี้บ่เคยพลาดเด้อจ้าเด้อแต่ว่าถ้า เข้ารอบใดรอบหนึ่งที่มาก่อนแล้วก็คือให้หยุดเด้อจ้าเด้อ ถ้าจะเอาทุกชุด ก็บ่ยากเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางนี้จับทั้งหมดจะได้15ชุดนะคะจับทั้งหมด ก็จะได้15ชุดเด้อจ้าเด้อ สำหรับเด่นร่องนี่ วิ่งได้รูดได้ทั้ง3รอบนะคะ ผลฮานอยเมื่อวานนี่เขารอบปกติทั้งบนและล่างเด้อจ้าเด้อ ข้างล่างเข้าไปที่27เนาะจ้ะเนาะ27 6ชุดเด่นบ่แม่นชุดเจาะเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ในตารางเข้า19เนาะจ้ะเนาะเด็กในตารางเข้า19เด้อจ้าเด้อ19เพราะว่าในเข้าตัวตรงทั้งในตารางแล้วก็6ชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะท่านใดที่ จับได้ ดีใจนำเด้อจ้าเด้อสายวิ่งสายหลุดได้เต็มๆเนาะจ้ะเนาะ วิ่ง เมื่อวานนี้กะมา ทั้ง1กับ2เนาะจ้ะเนาะ บอกไปก็จะลืมไปได้ท่านผู้ชม ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบ ประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2565 เลขในตารางนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้จ้าเด้อ บ่มักกะเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนเด้อจ้าเด้อ01 89 และ 56 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น0และรอง1นะคะ สำหรับเลขเด่นเลขรองแอดมินจะเป็นแนวนี้เลยจ้ะเด้อ ตัวใดที่แอดมินเขียนขึ้นก่อนนั่นคือเด่นเนาะจ้ะเนาะเด่นและรองนะคะเดี๋ยวเห็นบ่ท่านผู้ชมตัวน้อยๆอีกแล้วท่านผู้ชม6ชุดเด่นนะคะ ท่านใดที่จับเป็นแล้วเลขในตารางจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ จับเก่งกว่าแอดมิน จับเองได้เลยเนาะจ้ะเนาะ เด่นและรองเนี่ยไม่เคยพลาดเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่มาเด่นก็มารองนะจ้ะเนาะ บางมือก็มาเด่นบางมือก็มารอง บางมือก็มาทั้งเด่นและรองเด้อจ้าเด้อ เด่นและรองไม่เคยพลาดนะคะวิ่งได้รูดได้เด้อจ้าเด้อ6ชุดเด่นนะคะ18 15 16 05 85 95นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ5 บาท 10 บาทเด้อจ้าเด้อเล่นแค่พอสนุกสนานนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ